ครับจากตอนที่แล้วนะที่เราทิ้งท้ายกันไว้นะครับว่าออกแบบเกมสิ่งที่ไม่มีไม่ได้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่ต้องมีนะครับก็คือ aesthetic goal ความคาดหมายนะเป้าหมาย ของเกมเนี่ยว่าจะให้ไปถึงไหนนะฮะเป้าหมายของการออกแบบเป้าหมายของการสร้างเกมเนี่ย ว่าจะไปให้ให้มันไปถึงไหน วันนี้เราก็จะมา พูดกันถึงเรื่องประเภทของความสนุกนะประเภทของความสนุกต่างๆที่เราสามารถหยิบยกเอามาใช้ได้นะครับกับเกมของเรานะฮะ ประเภทมันจะมีเยอะประมาณหนึ่งเดี๋ยวผมไล่ไปทีละอันเลยก็แล้วกันนะฮะ ประเภทที่หนึ่งนะฮะประเภทที่หนึ่งก็คือ sensation คำว่า sensation ก็คือเรื่องของความสวยงามต่างๆนะฮะคราวนี้เข้าใจง่ายนะฮะ sensation ความสวยงาม ทั้งรูปทั้งเสียงนะฮะกลิ่นอาจจะยังไม่มีนะฮะรสอาจจะยังไม่มีแต่คือว่า เป็นเกมที่ดูแล้วเพลินตาเพลินใจ มีเสียงที่ไพเราะเพลงเพราะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือ หรือมากไปกว่านั้นเช่น คุณไปเล่น รถไฟเหาะตีลังกานะฮะอันนี้ก็คือ sensation เหมือนกันแต่แบบอู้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 ความ ความรู้สึกนั่นเองความรู้สึกที่รู้สึกได้นะฮะจากประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ยนะฮะคือ sensation fun นะฮะ ข้อที่สองก็คือ fellowship fun นะฮะ fellowship ก็คืออะไรก็คือมิตรภาพนะฮะเล่นแล้ว รู้สึก เป็นทีมนะฮะเล่นแล้วอู้ได้ทีมเราชนะแล้วเราได้เล่นเป็นเป็นกลุ่ม เป็น ตั้งปาร์ตี้ไปลง dungeon ตีบอสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือความรู้สึกของ มิตรภาพที่เกิดขึ้นนะฮะหรือว่าพูดกันง่ายๆเช่น ทีมฟุตบอลนะฮะที่เราเล่นกับเพื่อนตั้งทีมเล่นแล้วชนะอย่างเงี้ยก็คือความสนุกของมิตรภาพ fellowship นะฮะ ข้อที่สามก็คือเรื่องแฟนตาซี แฟนตาซีคืออะไรแฟนตาซีก็คือสิ่งที่ เราเป็นไม่ได้ ในความเป็นจริงนะฮะอันเนี้ยก็คือ ทั้งหลายทั้งปวงเลยเกมไม่ว่าจะเป็น อาร์ พี จี เล่นเป็นพ่อมดแม่มด อัศวินนินจาซามูไรหรือง่ายๆแค่เล่นเป็นทหาร ลักษณะเกมยิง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 อะไรอย่างเงี้ยก็คือสิ่งที่ มันเราเนี่ย เป็นไม่ได้ใน ความเป็นจริงหรือว่าเป็นอะไรที่พอเราเป็นแล้ว เฮ้ยถ้าทำจริงๆแล้วอันตรายใช่ไหมฮะหมายความว่าไปเป็นทหารถือปืนยิงสู้กับศัตรูอย่างเงี้ยแต่ว่ามาทำในเกมได้ก็คือเรื่องแฟนตาซีเรื่องที่สามนะฮะ เรื่องที่สี่ก็คือ Discovery นะฮะ Discovery ก็คือเรื่องของการค้นพบสิ่งใหม่ๆนะฮะการค้นพบสิ่งใหม่ๆเนี่ยไม่ใช่แค่ พื้นที่ใหม่ๆนะฮะเลเวลใหม่ นะฮะไอเทมใหม่ นะฮะ ความสามารถใหม่ๆ เปิดมาถึงตรงนี้แล้ว unlock ตัวละครใหม่ก็คืออะไรที่ เราแล้วเราได้พบแล้วมัน discover คือการค้นพบสิ่งใหม่นั่นเองนะฮะคือความสนุกของการได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆบางเกมจะเห็นว่าต้องมีไอเทมใหม่ออกทุกสองอาทิตย์มีฉากใหม่ออกทุกสองอาทิตย์นี่ก็คือเรื่องของ discovery ช่วยให้ไม่เบื่อ นะฮะ ห้าก็คือเรื่อง ของ narrative นะฮะ narrative ก็คือเรื่องของการเล่าเรื่องนี่เองนะฮะเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบ เอ่อ สืบสืบทอดความรู้ด้วยการเล่าเรื่องนะฮะก่อนที่จะมี ภาษาเขียนเนี่ยเวลาเราสืบทอดความรู้เนี่ยก็คือใช้วิธีเล่านิทานเอานะฮะ นิทานพื้นบ้านต่างๆเรื่องเล่าต่างๆนี่คือเป็นการสืบทอดความรู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรื่องนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยพอได้เล่าเรื่องได้อ่านเรื่องได้ดูนิยายฟัง ละครวิทยุดูการ์ตูนอะไรเนี่ย เราถึงชอบนะฮะเพราะเราชอบเสพเรื่องราวนะฮะ การมีเรื่องราวในเกมคือคือมีการเล่าเรื่องเนี่ยก็คือเป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะฮะ ข้อที่หกนะฮะ ข้อที่หกคือเรื่องของ expression expression คือการแสดงออก นะ เคยเห็นไหมตามตาม ตู้เกมสมมุตินะฮะที่มีเกมเต้นนะฮะคนออกไปเต้น คือคนยิ่งเล่นเก่งเนี่ยยิ่งชอบนะฮะเพราะได้เล่นแล้ว เก่งชอบชอบแสดงออกเกมตีกลองเกมกระโดดโลดเต้น หรือในเกมใน พี ซี เกมออนไลน์อย่างเงี้ยนะคนก็ชอบแสดงออกว่าแบบอุ๊ยโอ้โหนี่ไอเทมของฉัน เท่กว่าของคนอื่นนี่คือเรื่องของการแสดงออกนะฮะ expression ข้อที่เจ็ดนะฮะข้อที่เจ็ดเป็นเรื่องของความท้าทาย challenge นะฮะ challenge ก็คือว่าชอบทำอะไรที่มัน ไม่ง่ายนะฮะ มันทำได้ เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก สำเร็จได้ยากพอทำได้แล้วมีความสุขนะฮะ โอ้ยเล่นได้จนถึงเลเวลเก้าสิบเก้าเลยเก่งจริงๆเราหรือคน ง่ายๆก็คือในกิจกรรมเนี่ยก็คือปีนเขานะกิจกรรมแห่งความเป็นจริงก็คือในลักษณะการปีนเขาพอปีนเขาได้แล้วรู้สึกโอ้โห ก้าวข้ามความท้าทายนั้นไปได้นะฮะก้าวข้ามอุปสรรคนี้ไปได้ก็คือความสนุกของความท้าทายนะฮะ ข้อที่แปดนะฮะข้อที่แปดก็คือ เขาเรียกว่ากิจกรรมที่ทำแล้วลืมตัวลืมตนนะฮะลืมตัวลืมตนทำแล้วเพลินก็คือ submission fun ก็คือ เคยเห็นไหมคนถัก knitting ถักแล้วเพลิน คือลืมเตอลืมตัวลืมตนทำแล้ว เขาเรียกว่าไม่ต้องมาคิดถึงปัญหาในชีวิตประจำวันหรือว่าเกม Facebook เนี่ยฮะ FarmVille ที่แบบ ปลูกผักไปสิ อ่ะเก็บผัก คือทำแล้วไม่ต้องคิดทำแล้วลืมปัญหาในชีวิตเนี่ยเขาเรียก submission fun ก็คือลืมเติมลืมตัวลืมตนนะฮะ นอกจากนั้นก็มีอีกเรื่อง competition ข้อสิบเอ๊ะข้อเก้าข้อสิบข้อเก้า competition ก็คือการแข่งขัน ชอบแข่งขัน ใช่ไหมได้แข่งกับเพื่อนมีชนะมีแพ้ก็คือสนุกนะฮะ ข้อสิบก็คือ humor ความตลก นะฮะดูแล้วโอ้เฮ้ยเกมนี้มันขำดีนะอ่าอ่าเล่นแล้ว แอบหัวเราะขำๆนิดๆอยู่ในใจคือคนเราชอบนะฮะเรื่องเรื่องเรื่อง ตลกขบขันเนี่ยชอบนะฮะ ข้อสิบเอ็ดก็คือเรื่อง anticipation ก็คือความคาดหวัง นะฮะความคาดหวังเช่นเดี๋ยว วันเกิดของเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะเอา ของขวัญมาให้นะฮะหรือว่า เราบอกว่าเดี๋ยวเกมเราเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าจะออก ฉากใหม่อีกสิบฉากเราก็จะมีความคาดหวังอยากจะได้นะฮะความคาดหวังก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะฮะ ข้อสิบสองนะฮะก็คือความเป็นไปได้นะฮะความเป็นไปได้นี่คืออะไรเช่นบอกว่าเคยไปกินบุฟเฟ่ต์ไหมฮะ คือบุฟเฟ่ต์เนี่ยเราไปแล้วแบบโอ้ อาหารเรียงกันเต็มไปหมดเลยคือมีความรู้สึกว่านี่กินได้ทุกอย่างเลยนะ กินได้ทุกอย่างเลยนี่ฉันสามารถกินได้ทุกอย่างเลยแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องกินทุกอย่างก็ได้หรือว่าเล่นเกมแล้วแบบโอ้ยเกมเนี้ย item เพียบ item เป็นร้อยเป็นพัน ใช้ได้ทุกอันเลยนะสามารถ นะฮะหรือว่าอยากจะเป็นนู่นอยากจะเป็นนี่ในเกมนี้ได้หมดนี่คือความเป็นไปได้ possibility นะฮะ สิบสามก็คือความภูมิใจ นะเล่นแล้วโอ้ สามารถชนะเกมนี้ได้โดยที่คนอื่น ทำไม่ได้ หรือว่าเล่นแล้วแค่ชนะเพื่อนคนเดียวนี่แหละโอ้ภูมิใจละนะฮะคือ pride ก็คือความภูมิใจ นะฮะ สิบสี่ก็คือ purification คือชอบเคลียร์ อยากเล่นแล้วต้องเคลียร์ให้หมดนะฮะเหมือนเล่นแพ็กแมนนะฮะเล่นเกมแพ็กแมนเนี่ยงับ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 ต้องกินในจุดนี้ให้ครบกินให้หมดนะฮะหรือว่าบางคนเล่นแล้วต้องไม่ได้ต้องเก็บให้ครบต้องเก็บตัวละครให้ครบทุกตัว ต้องเอาให้ได้ครบเซตความรู้สึกอยากเคลียร์พอได้เคลียร์ได้ครบอะไรเงี้ยเป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะฮะ สุดท้ายและข้อสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่า เซอร์ไพรส์นะฮะเซอร์ไพรส์ก็คือความแปลกใจ เล่นแล้ว ไม่เคยนึกมาก่อนว่าเกมนี้จะทำได้ขนาดนี้นะฮะมีอะไรแอบซ่อนอยู่ ทำในสิ่งที่ เหนือไปกว่าความคาดหวังของคนเล่นเนี่ยฮะ ก็คือเซอร์ไพรส์ข้อที่สิบห้านะฮะที่อยากจะฝากไว้จริงๆอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับอาจจะแบบว่ามีเรื่องเอ่อนู่นนี่เข้ามาความอร่อยอะไรเงี้ยถ้าอีกหน่อยเล่นเกมแล้วกินได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือความสนุก เหล่านี้เราสามารถจับมารวมกันได้นะฮะในหนึ่งเกมอาจจะมีมากกว่าหนึ่งอย่าง นะเกมนี้มีทั้ง competition มี challenge มี fellowship เราก็เอามารวมกันบอกว่าเป็น aesthetic goal ของเกมนี้สิ่งที่เราจะไปให้ถึงให้ได้นะฮะนี่ก็คือการยกตัวอย่าง อยากจะให้ อลองเอาไปใช้กันดูนะฮะในตอนที่ ออกแบบเกมของตัวเองนะฮะ ครับสำหรับ ที่อยากจะฝากไว้นะฮะก็คือเว็บไซต์ กามาสุตรา ดอท คอม นะฮะเป็นเว็บไซต์ community ของ นักพัฒนาเกมนะไม่ใช่แค่นักออกแบบนะฮะสำหรับโปรแกรมเมอร์นะครับ artist sound producer หรือ business เนี่ยเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการพัฒนาเกมเนี่ยสามารถเข้าไปได้นะที่ กามาสุตรา ดอท คอม ก็จะมี G A M A S U T R A นะฮะ .com กามาสุตรา เป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมล้วนๆเลยนะฮะใครสนใจ เรื่องไหนสามารถเลือกอ่านนะฮะมีทั้งข่าวมีทั้งบทความที่มีความรู้นะฮะเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็สำหรับ คนที่อยากจะลองสร้างเกมนะฮะด้วยตัวเองนะฮะก็มี tool ที่สามารถใช้ได้ฟรีอยู่นะฮะสำหรับคนที่ใช้ Windows อาจจะใช้ Game Maker นะฮะ Game Maker ก็ลองไปหาหาเว็บไซต์มาแล้วก็ สามารถโหลดมาใช้ได้ฟรีนะฮะสำหรับ Macintosh อาจจะเป็น เกมสลัด นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังจะมีหนังสือที่แนะนำนะฮะ หนังสือตอนนี้ที่แนะนำเลยก็คือ เล่มนี้คิดว่าตอนนี้ดีมากๆก็คือ The Art of Game Design นะฮะ A Book of Lens นะฮะเล่มนี้ก็คือตอนนี้ ส่วนใหญ่ ทางมหาลัยทั่วโลกเลยนะครับที่สอนเกี่ยวกับการออกแบบเกมเนี่ยก็จะใช้เล่มนี้ นะฮะหรือว่าอีกเล่มหนึ่งที่อ่านแล้วก็สนุกดีก็คือ Theory of Fun for Game Design นะครับคนนี้คนเขียนก็เป็นคนดังในวงการออกแบบเหมือนกันนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอทั้งสี่ตอนนี้ที่ได้บรรยายไปเนี่ยนะครับก็จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ น้องๆหน้าใหม่ที่อยากขึ้นมาเป็น นักออกแบบเกมนะครับหรือว่าเพื่อนๆนักออกแบบหน้าเก่านะครับที่ทำงานอยู่ในวงการ พัฒนาเกมอยู่แล้วเนี่ยนะครับหวังว่าจะได้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับก็ทั้งหมดเนี่ยโครงการนี้เนี่ยคงจะไม่สำเร็จขึ้นมาได้นะครับหรือไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้ก็ต้องขอขอบคุณซิป้านะครับนะฮะที่ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยถ้าทุกคนนะครับอยากจะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบเกมนะฮะหรือว่าอยากจะคุยกับผมเนี่ยนะครับก็สามารถอีเมลมาหาผมได้นะครับที่อีเมลนี้นะครับ นะฮะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการออกแบบเกมขอให้ทุกคนทำเกมที่สนุกออกมานะครับขอบคุณมากครับ